สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้ อยู่กับจอนนี่วิถีบ้านดอนครับมื้อนี้ทีมงาน บ่ว่างจะค้นครับพี่น้อง นี่ครับว่าสิมาหางบ่วงครับพี่น้อง หางบ่วงอยู่ป้าบ่าครับ สิมันหรือประมาณไปเบิ่งนักวันครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง และนี่ก็ เริ่มเพาะควายแล้วครับ นี่ครับ นี่พี่น้องโอ้ทาง งามอยู่ครับ นี่ นี่ครับผมทาง นี่ครับเริ่มมีควายมีอย่างอยู่ครับ นี่นะครับทางเห็ดอ่อนๆอยู่นี่ครับ บ่มั่นใจเฮือนนะครับว่ามันสิอยู่หรือบ่อยู่ครับ แต่ก็สิใส่ไว้อยู่ครับพี่น้อง คิดว่าบ่น่าจะหนูตัวใหญ่หรอกครับ ขวยมันบ่ใหญ่ปานใดไหมพี่น้อง นี่ครับเป็นทางอยู่ ครับผมเดี๋ยวทำกัน แต่งบ่วงกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็ดบ่วงแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ครับ อันนี้เป็นทางลงมาครับผม นี่ครับ ใส่ดักไว้เลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ แมลง อาจจะมายามอยู่ครับแต่กับบ่แน่คือกันครับพี่น้อง นี่ครับ ทางประมาณนี้ครับผมทางอ๋อด้วยผลครับ ครับ มาผู้เดียวพี่น้อง ทีมงานอยากกันอยากงานครับ เดี๋ยวตากล้องลุยเองเลยครับมื้อนี้ ครับพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผม เป็นทางอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เบิ่งกันครับพี่น้อง มื้อแลงสิเป็นยังไงครับ สิหมานบ่ครับผม เอาละครับ นี่ครับผม ไปเบิ่งต่อไปพี่น้องใกล้ค่ำแล้วล่ะครับตอนนี้ตะเวนกำลังสิตกดินครับ นี่ครับพี่น้อง ไปครับใส่ไปเรื่อยๆนี่ครับ หนูกับพอมีได้ใส่อยู่ครับพี่น้อง นี่ทางครับ นี่ครับผม ทางเอาดอลงไปผลครับโอ้ลงไปทางผลครับ ครับ ใกล้ค่ำแล้วล่ะครับป่ะนี้ พวงเสเลียบักไลครับพี่น้อง ใส่ยากน้อยหนึ่งครับผม โอ้มาผู้เดียว ครับ นี่ครับ เอามันมัน บัดนี้เดี๋ยวสิมาเบิ้ง อีกเทียมาเบิ้งอีกเทียตอนยามครับพี่น้อง
สวัสดีครับ พันเตาวิธีบ้านดอนครับ
พรานเข่งวิถีบ้านดอนครับ
มื้อนี้ ไอ้ตากล้องมาห่างไปแล้วครับ เดี๋ยวพามายามบ่วงครับมื้อนี้ ไป ตากล้องว่ามาห่างไว้นี่ครับ มองห่าง เบิ้งครับว่าสิมันว่ามัน คอยลุ้นกันครับ
โอ้เสียงพูดอะเสียงแรงโคกโคกอยู่ เนี่ย
ไปฮะไป มีบ่วงไว้ข้างเทิง
ไปครับพี่น้อง ยามเลยครับตาหลังแรกเลยครับพี่น้อง
ครับ
โอ้อันนี้อยู่ดีครับ พี่น้องโอ้ยบ่ได้เกิด <laughs> นิ่งเปรี้ย
เดี๋ยวรุนบ่
บัว ไปหาแล้วเขียน
ไปครับผม
ไปเรื่อยแล้วก่อน
โอ้อันนี้
อืม
อยู่ดีครับ
อ่า ไหมครับ ไปเลยเนาะ
แมง
ขาวแทบเลยคุณ
โอ้เหมือนเดิมครับปกติ เออเห็นละ
โอ้แม่หลังนี้ตีครับ
โอ้ย หอยพันครับศูนย์ครับ ศูนย์อยู่ศูนย์อยู่แสดงว่ามีหนูอยู่ นะครับไม่เลยครับ โอ้อันนี้แมบเลยครับ
นั่น แม่นเหยียบติดขี้ดินแมปเลยว่ะ พี่น้อง
มันเหยียบครับติดขี้ดินเลย
คักเลยว่ะ
แสดงว่ามีอยู่ครับหนู มีแผลมีแผล ถือจากหลังละ เอาละพี่น้อง
เอา
ถือแล้วครับ อีกตัวหนึ่งครับ
อู้
โอ้
เนี่ย บักแค่หน่อยครับ
แขนหน่อยครับแขนหน่อยครับ
ถึงใช่ล่ะ
ถือคว้า
นี่ครับพี่น้อง ได้อม
นี่
ปุ้ย
อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง
แก้ว
เดี๋ยว <coughs> นี่ครับ โอ้ตัวงามอยู่ครับ
<laughs>
สับแขนอยู่ครับ
เออ
เห็นแขนอยู่
ไปเก็บไปครับพี่น้อง
ไปเลยครับ
เป็นไงนี่โอ้ เรียบร้อยดี บ่มีหยังครับ เอาละครับพี่น้องนี่ยามคืนนะครับ ยามเช้าบ่รู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะครับ
คอยเบิ้งครับ ยามไปเลยครับ
อืม <laughs> เหยียบบ่วงติดดินเอ็ดแปดวะ
อืม ไปถึงห้อยพันเลยครับ
ครับใส่คู่สั่งครับพี่น้อง บางแรงนี่มาคนเดียวครับ
เหยียบ
ยามแรงนี่มีหมู่ครับผมประกล้ามาผู้เดียวครับ
เห็นปะ
บ่บ่ ว่าหนูหลายอยู่เหยียบหลายอยู่
อ๋อนี่แหละครับพี่น้อง ยามคืนครับผม เฮ้ย เป็นตัวเดียวสรุปแล้ว
ไม่ไปบ่วง
อย่าเพิ่งขาดเด้อ
บ่วงยังบ่ บ่วงห่างไปอีก
เบิดแล้วพุ่นเราก็อยู่ข้าง
นะ กากเอ็นเอ็นเลยนะครับ
นี่อยู่ห่างนี้ก่อนทางนี้อย่างดีด้วยนี่
ไปครับ ไปครับพยายามอีกสั่งต่อไปครับ
นี่
เอาครับพี่น้องได้ตัวหนึ่งครับ มื้อนี้คืนนี้ได้ตัวหนึ่งครับเดี๋ยว มื้อเช้าไปพอกันไหม ว่าสิหมานบ่ จังไดก็ได้อมคือเขา
ไปครับกลับบ้านพี่น้อง
ไป
มื้อเช้าเจอกัน
ไปพี่น้อง แจ้งแล้วตะเวนขึ้นแดงครึ่งเลยแต่ว่าหนาวหนาว พาไปยามบ่วง ห่างหนูไว้เมื่อคืนนี่ ตากล้องมาห่างหนูไว้ เมื่อคืนมายามได้ตัวหนึ่ง บ่รู้ว่ายามเช้าจักสิเป็นยังไง ติดตามไปเบิ่งพี่น้องไป หนาวแท้
สิได้อมบ่
มามามาพี่น้องตามมา
จะได้เกิดหรือไม่นะครับปุ่นบ่วงรักสีเกเรกาลาอยู่พี่น้อง
ถึงบ่ถือ
ดินเด้อดินเด้อหนู <laughs> อย่ามิดอ่อนซ้อนเด้อ
ปลาโดดเข้ากลางเห็นบ่ โดดออกพุ่น
<laughs>
เอ้า ห้อยปลาเบิ่นสิ
ได้เกิดว่าเอ้า
มึงบ่วงพี่น้องลักสางหลางอยู่พุ่น
<laughs>
เป็นไงพันเดา <laughs> ได้อมบ่
มิดออนซอน บ่เตะหอดบ่วง มีตัวเดียวนี่แหละวะตัวเมื่อคืนนี่
ยังสภาพเดือน เอ้าอันนี้เป็นหยัง
อันนี้ล่วงแล้วนี่บ่ได้ใส่
หักคอรอ
ไปไหนไอ้ตู้
มันคือบทเดินทาง
บ่เตะเลยแสดงว่ามีตัวเดียว เรียบร้อย บ่ได้เกิดพี่น้องเอ้ย
ขึ้นถืออยู่หมดเลย เอา หนูหอย
หนูตัวเดียวเขามา เดินดีเถอะ เมี่ยนยางหักยางแนกันว่าห้อยแปรตาดเด้อ โอ้ เรียบร้อย
ตัวเดียวพี่น้อง
ไม่ได้เกิดเลยอ่ะ เรียบร้อยครับ
ขึ้นตัวเดียว
<laughs>
ไปหาอีกสางหนึ่ง
คุณครับอีกสายหนึ่งพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันครับ
เมื่อนั้นไปหากันได้ตัวเดียวเลย ไม่น้อยตัวเดียว
ดีตัวที่มันยังได้คิดว่าสิบ่ได้เลยดิ
หนูมาแล้วเนี่ยขึ้นมันก็เสลือด
บ่ถึงขาดมันป้าตัว
จ่ายอยู่ขึ้นตัวลงมา
<laughs> เสียงรถจึกไปเลยติ
ไปอย่างเดียว บอกเรื่องบอก
หาเงินบรรลุนะ หาอยู่ตรงทาง
ไม่ได้เกิดเลย โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง จะเอ๋ ไม่มีอะไร
มีห้อยไว้นะเห็นในบอก
ฮะ ฮะเบิ่งครับพี่น้อง ดินอูดอูดเห็นไหมนะ โอ้ยบ่ได้เกิดครับ เสียซื้อลืออยู่บ่วงก็ได้ บ่หมานพี่น้องรอบเช้า บ่ได้อมครับ โอ้ยเตะบ่วงซื่อ เรียบร้อยดี ไปอีกหลังหนึ่งครับ โอ้เรียบร้อย บ่ได้เกิด <laughs> เยี่ยงตับครับ
เอาครับพี่น้อง ยามบ่วงยามเช้า ไปพอตัว <laughs> บ่มันเสียเหลือเกินพันเต่าโอ้เฮ็ดแนวใด
สงสัย
ถึกแต่เมื่อคืนนี่ตัวหนึงแล้วเลย
สงสัยไปอมมายามน้ำครับ
โอ้บ่ผ่านบ่ผ่าน
เมื่อคืนก็ยังได้ตัวหนึ่งอยู่
เอาไปดังไฟจะได้บ่วงแนวนี้ <laughs> เอาครับพี่น้องมันประมาณเสียเหลือเกิน คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ช่องวิถีบ้านดอนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่ได้อมซ้ำพี่น้อง ไปเข้าบ้าน มื้อหน้าเข้าว่ากัน